ค่ะและหลังจากนั้นนะคะท่านประธานก็จะถวายเครื่องราชสักการะโดยการวางพวงมาลาส่วนราชการในกระทรวงยุติธรรมนะคะท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาล ท่านวิบูลย์ธรรมะนะคะ กรรมการอำนวยการทุกๆท่านนะคะรวมไปถึงท่านปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านถาวรกุลโชติก็จะเห็นว่า ท่านหัวหน้าส่วนนะคะทุกๆภาคส่วนได้นำทีมของท่าน ที่เป็นพระชามุนีนะคะก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีพร้อมกับ เจ้า
ลำดับที่สาม คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้วางพวงมาลา ลำดับที่สี่ ที่ทำการปกครองจังหวัด ลำดับที่ห้า ตำรวจ ลำดับที่เก้า ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้วางพวงมาลา
ท่านประธาน
กตเวทิตาคุณ รัฐบาลและปวงชนชาวไทย จึงพร้อมใจกันจัดรัฐอย่างใหญ่หลวงณโอกาสสำคัญนี้ สมเด็จพระนเรศวร สองพันเก้าสิบแปด พระองค์ทรงเป็นวีรกษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถกองทัพพญาอินจันตุจนแตกพ่ายไป ในปีอิสรภาพที่เมืองแคลงว่า ตั้งแต่วันนี้กรุงศรีก่อนต่อไป การกระทำเช่นนี้ได้ถือว่าเป็นการประกาศอิชานเมืองหงสาวดี และรวบรวมคนไทยกลับมาได้ อีกซึ่งนั่งอยู่บนคอช้างจนเสียชีวิต ทำให้กองทัพพม่าถอยกลับไปที่จัดอยู่ในพระแสงอาสดาวุธอันเป็นเครื่องราชูปโภคสำหรับกษัตริย์สืบต้นข้าศึกเพื่อมิให้ข้าศึกมีเวลาพักผ่อน พม่าได้ล้อมกรุงศรีอยุธยากลับไป กรุงศรีอยุธยาว่างเว้นศึกได้เพียงสามปี จากการตั้งรับ มาเป็นฝ่ายรุกโดยพระองค์ยกกองทัพออกไปตั้งรับที่ลำน้ำพระมหาอุปราชาจนได้รับชัยชนะ ทำให้พระบรมเดชานุภาพแผ่ไพศาลฝ่ายใต้ ได้เมืองตะนาวศรีเมืองมะริดและเมืองทวาย ทรงปีทาทัพไปตีเมืองหงสาวดีได้เมืองเมาะรำเลิง พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด พระชนมายุห้า ข้าพระพุทธเจ้า และผู้มาชุมนุมพร้อมกันณที่นี้ ขอถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นสัจจวาจาด้วยความสำนึกใน
ขอเรียนเชิญทุกท่านได้น้อมจิตร่วมถวายร่วมกันค่ะ สถานที่นะคะการประชาสัมพันธ์และประสานงานจากสื่อมวลชนทุกแขนงค่ะโดยท่านประชาสัมพันธ์จังหวัด